โดนคลึง โดนยิง โดนแทง มีปัญหาเรื่องเกมรับดูคลิปนี้ให้จบครับ ก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม eFootball เช่นเดิมนะครับ แล้วก็นะครับหลังจากที่ได้อัปเดตมาภาคล่าสุดนี้นะครับ เป็น patch 4.00 นะครับ บอกได้เลยว่าเป็น patch แห่งเกมรุกอย่างแท้จริงเลย <laughs> ก็อย่างแรกนะครับที่มันเพิ่มมาในตั้งค่านะครับ ก็คือ Smart Assist นะครับ Smart Assist เนี่ยมันจะช่วยให้แบบนักเตะคล่องขึ้น แล้วก็ยิงได้ดีขึ้นส่งบอลก็ดีด้วยขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือ skill ที่เข้ามาใหม่อย่างการคลึงบอลนะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆว่าคลึงบอลมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้น แต่ส่วนตัวถ้าคนที่ใช้แบบใช้เป็นอ่ะ ผมว่าโอเคมันโกงเลยแหละ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จึงมาแนะนำในเรื่องของเกมรับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูการจัดคู่เกมรับแล้วก็การตั้งค่านะครับ นักเตะสไตล์ไหนควรจะคู่กันนะครับ แล้วก็จะพามาเล่นดู1เกมนะครับ โอเค ไป let's go โอเค นี่ครับก็มาอยู่ที่แผนของผมนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ กองหลัง2ไอฟานบิคเคนบาวเออร์กับลุยดีอาร์ตนะครับ ควรจะเป็นสไตล์ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณใช้ลุยดีอาร์ต The Destroyer ใช่ไหมครับ สไตล์ของลุยดีอาร์ตนะครับ แล้วก็สไตล์ของลูดิเกอร์ก็เป็น The Destroyer นะครับ เวลาที่จะเล่นเกมจริงๆนะครับ เวลาเกมรับนะครับ มันจะยืนอย่างนี้ มันจะยืนสูงแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะยืนสูงแบบนี้ครับ เพราะว่าสไตล์ The Destroyer มันเป็นนิสัยของมันครับ ก็คือพุ่งเข้าไปที่จะไปกดดันคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสไตล์เป็นกองหลังที่เป็นตัวเข้าก่อนนะครับ ซึ่งพื้นที่หลังลายของเราครับ มันจะโล่งแล้วเราจะโดนแทงทะลุช่องได้ง่าย ก็คือถ้าใช้ The Destroyer ยืนคู่กันแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วถ้าสมมติว่า มีคนถามว่าแล้วถ้าผมอยากใช้ The Destroyer คู่อย่างนี้ครับ มันใช้ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณคุมกองหลังดี แล้วก็คุณใช้วิธีการ ปึ๊บกดเข้าไป Defensive แล้วก็กดที่ใครสักคนที่คุณอยากให้เป็นตัวซ้อน สมมุติว่าผมอยากให้ลูดิเกอร์เป็นตัวซ้อน แบบนี้ครับ มันก็ทำได้ครับ ก็คือถ้าสมมุติเป็นแบบนี้ใช่ไหม ลุยดีอาร์ก็เป็นคนเข้า แล้วก็ลูดิเกอร์ก็จะเป็นคนซ้อน ซึ่งมันก็ทำได้ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่ามันเปลืองช่องว่ะ เราใช้สไตล์ที่มันเป็นธรรมชาติของมันดีกว่า ก็คือที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือใช้กองหลัง ที่มีสไตล์ build up ครับ อย่างฟานเบคเคนบาวเออร์หรือว่าฟานได ใครก็ได้ครับที่เป็นสไตล์ build up ถ้าเป็นสไตล์ build up นะครับ มันก็จะเป็นตัวซ้อนมากกว่าที่จะเป็นตัวเข้า แล้วเกมรับเราจะสมดุลครับ ก็คือดูตรงเกมรับนะครับลุยดิอาร์ตจะเข้าแล้วก็ฟันไดจะซ้อน ซึ่งมันจะทำให้กองหลังเราเหนียวมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลหรือว่าแทงทะลุช่องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงกันข้ามครับนะครับ ถ้าสมมุติว่าใช้บิวอัพทั้งสองนะครับ อย่างผมเอาลุยดิอาร์ตลงไปใช่ไหม แล้วผมก็เอาฟานเบเคนบาวเออร์ยืนคู่กับฟานได ซึ่งถ้าแบบนี้นะครับ มันก็มีความเหนียวครับ การแทงทะลุช่องยากมากครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวก็คือพื้นที่ด้านบนนะครับ ตรงระหว่างกองกลางตัวรับกับเซนเตอร์ครับ จะมีพื้นที่เยอะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากดดันเหมือน The Destroyer มันทำให้เราโดนยิงไกลได้ง่าย แล้วก็โดนปั่นง่ายนะครับ ก็คือทางที่ดีอย่างที่ผมพูดแล้วครับ กองหลัง 2 ควรจะเป็นสไตล์ที่แตกต่างกันครับ แล้วก็จะดีมากๆเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นสไตล์ The Destroyer แล้วก็ Build Up ยืนคู่กันครับ ประมาณนี้ จัดคู่กองหลังไงให้มันลงตัวที่สุดครับ แบบให้มันเหนียวที่สุด แต่ผมบอกไม่ได้นะครับว่ากันไม่ได้ 100% นะครับ มันอยู่ที่คนเล่นซะมากกว่า แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นส่วนตัวช่วยเราเล่นง่ายขึ้น แต่ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมา เล่นเลยนะครับ ไปดูกันในเกมนะครับ มาดูคู่ต่อสู้กัน โอ้โห ดูกองหน้านี่ <laughs> อีโคตรโหดอ่ะ ก็มาดูครับว่าผมจะเอาอยู่ไหม ครับ กองหน้าก็เป็น เอโต้นะครับ ก็ต้องระวังลูกสวนกลับไว้ให้ดีเลย ดูจังหวะนี้ ผมยืนคุมลายกองหลังนะ เห็นไหม เราไม่ต้องเข้าไปครับ เรากักเอาไว้ เรากักเอาไว้ เวลาเราเล่นสถานการณ์เล่นเกมรับแดนบนครับ เอ้ยแดนล่าง เรากักเอาไว้ นะ เรากักเอาไว้ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาก็บุกผมมาทุกทิศทุกทางเลยนะครับ ผมก็ เกมนี้จะเป็นเกมที่ อันนั้นเกมรับได้ดีเลยครับ ทดสอบเกมรับ ต้องสมาธินะครับ เวลาเล่นเกมรับ โอ้โห มันบุกผมหนักมากนะเนี่ย มาก็มาดูครึ่งหลังต่อนะครับ ก็ยัง 0-0 อยู่นะฮะ นี่ครับ เห็นไหม เราดอดักจังหวะ ผมกด match up ค้างไว้นะ แล้วก็ไม่ต้องกดอนาล็อกไปไหนครับ กด match up ค้างไว้ แล้วก็ค่อยเข้าตอนที่มัน จังหวะดีๆครับ เนี่ยผมกด match up ค้างไว้ อย่าให้มันเข้า แล้วก็ ค่อยๆ เนี่ยเห็นไหม ให้มันดักเอาครับ ให้ AI มันดักบอลไป เราก็ เล่นตามเกมของเราไป เนี่ยผมกด match up ค้างไว้ แล้วก็ให้มันเข้าบอล เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เราแค่บังทางไว้ครับ เพราะว่า เห็นไหมผมบังทางไว้เห็นไหมครับผมบังทางไว้ผมไม่ได้เข้าไปแบบตรงๆนะผมบังทางไว้ บังทางการส่งบอลของเขาเนี่ยเห็นไหมผมบังทางไว้ นี่ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก แต่ผมไม่ได้บุกเลย <laughs> มันบุกผมอย่างเดียวเลยตรงนี้ก็ไม่มีอะไร จ่ายหลังมา โอ้โหดูดิ เนี่ยผมบังทางไว้เห็นไหมมันเก็บหมดครับเก็บหมด อย่างผมใช้ฟานบิคเคนบาวเออร์คู่กับเอ็ดการ์ดาวิดก็เก็บหมดอะดูเห็นไหมมันเก็บหมดเลย เนี่ยเห็นไหมครับมันเก็บหมดไม่ต้องกลัวครับ โอเคเนี่ยจังหวะที่โดนสวนนะครับเอากองหลังดึงกลับมาก่อนครับ เอาให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในการเล่นเกมรับของเราก่อน เราอย่าไปเพจก่อนนะครับเพราะว่า มันจะหลุดตำแหน่งได้ โอเคเกมนี้ก็จบไป 0-0 ก็ผมแทบจะไม่ได้บุกเลยเล่นเกมรับทั้งเกมก็ เป็นอาจจะช่วยได้ไม่มากนะครับสำหรับบางคนแต่ว่าผมว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปมันก็ช่วยบางคนได้อยู่ผมว่าก็เป็น case study ที่ดีนะสำหรับเกมนี้ว่า เวลาเราเล่นเกมรับอะแล้วกองหน้าเขาไม่ได้กากๆนะครับเป็นเอโต้ตำนานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยได้ขนาดไหนก็ สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปด้วยนะครับแล้วผมจะทำคลิปดีๆมาอีกนะครับก็ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย